ทุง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 น้ำแดงเฮลบอยซาฮูรา
จุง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 น้ำแดงฮาราบอยซาฮูรา
ทุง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 มิสแกน
จุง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 มิสแกน
ทุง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 หมูกระทะช้างคลาสสิก
จุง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 มุกตะสังคาสิก
เอ๋ ตะละเลตะละลากินหมูกระทะกับโซนิกช้างคลาสสิก
ตะละเลตะละลากินหมูกระทะโซนิกช้างคลาสสิก
ทุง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 เดินมาเห็นตะละเลตะละลานั่งขี้
จุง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 เดินมาเห็นตะละเลตะละลานั่งขี้
เอ๊ะ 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 ทุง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 ตะละเลตะละลาบัตลาเยียไม่ครับ
จุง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 ตะละเลตะละลาบาดประเยียไม่ครับ
อ๋อ ทุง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 อสุรกายน้ำแดงเฮโรบอยซาฮูรา
จุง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 อสุรกายน้ำแดงเฮโรบอยซาฮูรา
เอ๊ะ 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 จุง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 มาม่ารสต้มยำกุ้ง
จุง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 มาม่ารสต้มยำกุ้ง
เย้ อู้ เอ๊ะ ปริมปริมปัตตพริมขับวินมอเตอร์ไซค์ส่งผู้โดยสาร
ปริมปริมปริมปัตตพริมขับรถวินมอเตอร์ไซค์ส่งผู้โดยสาร
วู้ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ย ตะละเล่ตะละล่านักรบกาแล็กซี่
ตะละเล่ตะละล่านักรบกาแล็กซี่
เอ๊ะ วู้ เอ๊ะ เอ๊ะ ตะละเล่ตะละล่าวิ่งหนีผีกระสือหน้าขาว
ตะละเล่ตะละล่าวิ่งหนีผีกระสือหน้าขาว
กระตาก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 ชิคเก้นครอก
กระตากกระตากกระตากชิคเก้นครอก
เอ๊ะ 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 ปริมปริมปัตตพิมนั่งซอยมาม่ากับริง
ปริมปริมปัตตพิมนั่งโซมาม่ากับริง
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ